ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้ว PhotoScape นะครับ มันเป็น ภาษาอะไรไม่รู้ ภาษาดอกไม้นะครับ ภาษาดอกไม้ยุ่งยิงยุ่งยิงนะครับ แก้ภาษาก็ไม่ได้ แก้ยังไงดีเนาะนะครับ แต่ภาษาอังกฤษได้ นะพอเราติ๊กเลือกภาษาไทยเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ยอมนะครับ เราลอง เข้าไปแก้ดิ โอเค เอาใหม่เบื้องต้นเรามาดูไฟล์ชื่อไฟล์นี้ก่อน ไฟล์ ไทย English เดี๋ยวนะ ดูนี่ก่อน อ๋อ นี่ไง language ไฟล์ L A นะครับ จดตัวนี้ไว้ จดตัวนี้ไว้ L ไว้นี่ก็ได้ เราค่อยดูนะครับ แล้วเราก็ไปที่เว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ Control C ไป เปิดที่หน้าเว็บ แล้วก็ Enter เขาบอกให้เรา ก๊อปไฟล์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้อง Ctrl C แล้วก็ไปเปิดที่ Notepad อยู่ไหนเนาะ Notepad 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 ค้นหาดีกว่า นี่ เอามาทำไมอย่างนี้แล้ว ไม่ใช่แล้ว N O T Notepad ตัวนี้ ครับแล้วก็ Control วางไปเลยนะครับ แล้วเราก็ save Save as เป็นชื่อ นี่เลย นี่เลยพี่น้อง นี่เลย อ่า L I N G L I N G ขีดสามขีดเจ็ด L I N G underscore สาม underscore เจ็ด ประมาณนี้ด้วย ดู dot text ไม่มีดอกจัน ดอกจันออก แล้วก็เซฟที่ไหนดี เซฟที่ E หรือ D ก็ได้นะครับ เซฟเรียบร้อย ทีนี้ก็ แล้วก็ไปที่ ครับอ่ะเสร็จแล้วก็ลองปิดโปรแกรมเข้าไปก่อน ปิดโปรแกรมเข้าไป นะครับ แล้วก็ ไฟล์เราเก็บไว้ที่ไหนนะ ได้ดีใช่ไหม ได้ดีนะครับ นี่ไฟล์นี้คลิกขวา Copy ก็ได้ หรือคัดไปก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ โปรแกรมแม่อ่า โลโก้โปรแกรมคลิก ขวานะครับ Open File Location วางเลยนะครับ วางไว้ที่นี่เลย Continue ทับไปเลย ปิด ปิดไป ลองเซฟ ได้ไหมเอ่ย ไทย yes sir มายัง ยังไม่มา เดี๋ยวผิดพลาดตรงไหนบ้าง ทำไมบ้าง L A โถเอ้ยพิมพ์ โถเอ้ยพิมพ์ชื่อผิดครับพี่น้อง ต้อง L A N G โถเอ้ยบ้าบอคอแตกนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยว ไปลบอันเดิมทิ้งก่อน Open File Location บ้าบอคอแตก ไหนนี่ไง delete ทิ้งก่อนนะครับ อ่ะทีนี้แล้วก็เอาไฟล์ ที่เราเปลี่ยนชื่อแล้วมาใส่ นี่ Copy ดิเออจะมาวางนี่ยังไม่ได้ Copy เลยจะมาวางได้ยังไง วางไปเลย Continue ไป แหมเป็นชื่อไม่บอกไม่ถูกก็ไม่บอกกันนะครับ ทีนี้ก็ เปิดขึ้นมาดู มันจะมีอีกไหม นี่มาแล้วพี่น้อง yes sir เรียบร้อยนะครับ เป็นภาษาไทยไปแล้วนะครับ ก็ ง่ายนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับก็อย่าลืมกดให้กำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิปดีๆนะฮะมาฝากทุกคนนะครับ จบเพียงแค่นี้ โอเค thank you ที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ